พ่อใหญ่ <laughs> พ่อใหญ่บอกไม่ลงพ่อใหญ่บอกไม่ลงไม่ลง
โอ้ โอ้ยตำ
ป้าบอก
ปลาที่ มันตำเลย
นี่เลยครับ
ข้างหลังคุณไหม
มันพากันมาหาปลากันงานการบ่เฮ็ด งานการไม่ทำ มัวแต่หาปลา เออ ถุงมือกับถุงมือใส่ข้างเดียวอีก ไม่ตามีบ่ล่ะ
เดี๋ยวที่ละ
พ่อใหญ่พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ไม่ลงน้ำใช่เหรอพ่อใหญ่
พ่อใหญ่ไม่ลงน้ำนะ
พ่อใหญ่ไม่ลงน้ำนะ
เอาเลยเอาตรงนี้เลยกัน
ไม่ฮอดไม่ฮอด งานการประเทศถ่ายแต่คลิปอย่างเดียวเครื่องฮอดแล้วปะนี้ละ
เอามองไหนแน่มองไหนแน่ เอามองไหนแน่
เอาแล้วลากเพิ่นลากแล้วเด้อครับนี่เด้อ
เอามองไหนแน่
ลากเลยลากเลย
มองมอง เอามองไหนแน่มอง
เออเพิ่นบอกให้กั้นหยุดเด้อครับบัดนี้ สิมีบ่เนาะป่า ใส่ล่ะบ่ได้เห็นแฮติ้งอยู่ กูไล่ก็ไล่ กูตีก็ตี อย่าไปเข้าป่าจี
มอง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 
เอาปลาใหญ่ขึ้นก่อนเอาปลาใหญ่ขึ้นก่อน
เอาชะโดขึ้นก่อน
เอาโยนเลย
เอาเลย
อ้าวทั้งเหทั้งม่องมานี่ หลายแห้ง
ได้บ่ได้บ่ ดูดูดูบ่
ได้ปะ เห็นได้ไหม
เดี๋ยว น่าจะได้อยู่
ใช่ล่ะ
แย่ไหมล่ะ
<laughs> วุ่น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 
ตกใจเลย
คำไปคำมาพองูได้พยาเพชรอยู่หันนะ
ไม่มี
ปลามันดิ้นอดใจไว้แล้วเว้ยโลกด้วย
<laughs> เดี๋ยวบอกไม่ลงน้ำพี่ปู
ปลาไปลงน้ำนะ
<laughs>
หุ่นไปหุ่นแล้ว
ตายไปลงน้ำนะ
เร็วเนี่ยอุ้ยเอายาง
ไม่ใช่เลยพูนี่
ถึงบ่ถึงบ่
ใส่ไม่ใช่บางไหน
แล้วใส่ดี
โอ้ยตายเหลือต้นเนาะมองเนาะ ตายเหลือต้นเนาะ
เอาจะมา
นี่ไหลห้วนอีก
ได้แล้ว
เราเซียนทั้งหลาย แย่งกันใส่ป้าก็เป็นมาดิ อะไรหนีไปแห้งแล้ว
ลูกก็ไม่เอามากันเลย
เออ
ทางใส่นั่นเด้ เด้ทางใส่นั่นเด้ มีเอามาอยู่ตัว
หลายโพด เยอะน่ะ
ไม่ลงเหรอ
ไม่ได้ทัน
ถังใหญ่นะ
ไม่ได้ทัน แต่คุณ ยังไง
ไป
น้ำกองในตี ยังไง งานการของเขาพาเห็ดเนาะ เขาพาเห็ดงานเหตุการณ์
หาปลาหาปลา
หาปลาอย่างเดียวหากันบางคำก็ลงไปได้บางเช้านี่ ได้มา2ตัวปลาสลิด2ตัว
บ่อเดียว
สลิดบ่อเดียว ไม่ได้บางบ่อนะบ่อเดียว ทีแรกก็ได้สาเขาเนี่ยอยากเอาขึ้นมาได้หลายโพด มีแต่ปลานิล เฮ้ยเราตาป่า
มันใหม่นะเด้อ
เออหมุนจ่ายหมุนกัว ออกหมดแล้ว
ออกแล้ว มีหยาเนาะ โอ้ยแก่มือใหม่คนยังเยอะมาหมองหยาหลาย
เอาก่อนยังไปอยู่
ว่าเราจะเอาแหเมื่อวาน
ท่านเลยนี่
อย่างงานเขามี
เอาไปใส่ใจหยาบัดดิ
โอ้ถึงแล้วไหม
เดี๋ยวมาจะมา
ถึงเรียกโพด
โอ้ยังไม่เสร็จเลย
โอ้ยถึงอีหลีไม่โดน ป้ายังนี่ ปลากระเดิด แมนปะบุ เออ
คือปลาคอเลย
ปลาคอแหละ อะไรไป
ใส่เนาะ
ออกมา
บ่ไม่ออกดอกออกดอกอยู่นั่นแหละ ต่อไปสาย
สิมุดก็บ่ได้ไม่ได้ขี้ต้ม ขี้เล่น น้ำเพียงอึกน้ำเพียงแข็งหนึ่งขี้ต้ม ถ่วมโต ไม่ทันจะไม่แค่ขี้ต้มเพียงคอ
บ่ตึกบ่ตักเลย
เสียละว่าไง ป้า
สามชั้นเลยใส่สามชั้นเลยโอ้โห
ถัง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 
ถัง
ถังเด้อถังเด้อว่าไงปู่ให้ปลาน่ะปู่ให้ตาน่ะ ปู่จะไปฆ่ายาแล้วนะ
ได้แล้วบอกได้แล้วบอก เป็นไงบอก
เดี๋ยวปู่ไปฆ่ายาเลยดิ
กล้องกล้องเตรียมกล้อง
กองแล้วนี่ตายตั้งนานแล้วเนี่ย
เตรียมกล่องแน่เตรียมกล่องแน่
หมดหยากแห้ง
ป้าหยัง ป้าหยัง
พิสูจน์ว่าอยู่ในน้ำ
พิสูจน์ว่าได้
ส่งกลม
จับของเต็มขึ้นมาโอ้ ไม่ใช่
คือมิดเลยพ่อใหญ่ นั่นดินเลย ดินอยู่ไสล่ะเอาขึ้นก็ตัวนั้นน่ะ
ใส่เนาะรถเติมมาได้นี่
ไปนั่นก่อนเดี๋ยวไปซอยไปนั่น
โอ้แม่จับเอาเจ้าของขึ้นมาบ่
ป้ายอย่างนี้นะผมบ่ขึ้นบ่ได้บ่
ไปนั่นแล้วก่อนเดี๋ยวไปซอย
ผู้คนใส่หม่องก็ใส่หม่องพูน
ผู้เพิ่นแพงกับแพง
ผู้คน
ไปกับไปทาง
บ่มีคนแพงแล้วถึง
ไอ้
แต่คุณแพงเราให้นะคุณสร้างย่านน้ำแล้ว
คุณสั่งไปใช้ยานน้ำบ่
ตะเพชรต้นเลยตะเพชร
ไปนั่นก่อนจะพึ่งยกเด้อเดี๋ยวซอยอยู่
ยาเลย เราหนิ่งของเราอยู่
คือบ่ ยังไงตรงนี้หาปลาได้นะคะ ปลาเลี้ยงค่ะ
เลี้ยง
นู่นเขาจอดแจ้งตำรวจแล้วนู่นคันดำนู่นแจ้งตำรวจแล้ว
คุยกับพี่
โมง
เครื่องอยู่ข้างหลัง
คุยบ่ล่ะคุยแล้ว
อยู่ไสล่ะพ่อใหญ่
อยู่แถวนั้นแหละ
อ้าว
ว้าวหลุดแล้ว
ว่าหยังอ่ะ ปลาคอนี่เลย เอ้าแล้วคือบ่ให้ข่อยเอาขึ้นเนาะโอ้ย
โอ้ตาย
จับผิดตัวแล้วมั้งนี่
กล้องจับบ่
ปลาคอมันว่ะไหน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 
นี่แหละ
ไหนปลาคอไหน
นี่ครับได้แล้วครับ
ปลากระเดิดอีก
ตัวที่สองครับ
ปลากระเดิด
ลูกค้ารอรับได้เลย
สองตัว
สองตัว
ใส่หัว
วันนี้ไม่พร้อมเลย
บ่เห็นเลย เอาไปปลูกมันง่ายๆ
ใส่ต้องจานใส่หม้องคือใส่เนี่ยน่ะ
ดักไปซื้อ
ใส่ได้กว่าซื้ออีก ใส่สามชั้นเลย
คุณแล้ว
ไปผุนดีกว่า
ปลามันสิจะมี
คลิปนี้ว่ามีตัดลงเต็มเลย ผู้บนใส่หม้องไหนมึงก็บ่เห็นเหรอนี่มอง
โอ้นี่ปลามีปลานี่
ใส่ละคือบ่ล่ะ คือบ่
หนาวหนาว
หนาว มองกับว่าเบิดตัวเถื่อ พ่อใหญ่ได้ปลาสองตัวนะ พ่อใหญ่ได้ปลาสองตัวแล้วนะ
พ่อใหญ่ไม่ลงน้ำเหรอ
พ่อใหญ่ไม่ลงน้ำพ่อใหญ่ไม่ลงน้ำ พ่อใหญ่จะให้ขุนช้างลงน้ำขุนช้างไม่ลงพ่อใหญ่ลงเองเลย ฮะ <laughs> พ่อใหญ่โดนแต่ถนนเนี่ยลงไปเลยเมื่อกี้เนี่ย
กล้อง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 มาเร็ว
หลุดมือแล้ว
โอ้ย
กล้องมารีบเลย
เดี๋ยวมันทายไว้ที่สี่ ปลานิ่มอยู่ตลาด
พ่อใหญ่ <laughs> เดี๋ยวเอียงลง เดี๋ยวไม่
บ่มีเงินบ่มีเงิน
เอาตัวนี้ เอาตัวนี้เอาตัวนี้เอาตัวนี้ เอาเลย เออกล้องเฝ้า
ปลาหนึ่ง
โอ้แล้วก็มันจะมีใหม่ด้วย
ไม่ใช่แต่ไหนบ่ล่ะ
เลือดไหลพี่ไปอันเดียว
แต่ไหนบ่ แต่ไหนบ่
ไปนะผมไปนะ วันนี้มาคนบ้านแฮนี่
แต่ไหนบ่ล่ะ
อู้นั่น
เออ
ได้ดึง
ลง
ไปดึงลงมาดึงมาเลยนะดึงแหลงมา ดึงสาวมาเลยดึงสาวมาเลยตามมันลงก่อน
ไปเอาถึง
ลงแล้วลงแล้ว ไปเลยไปเลยไปเลย
ปลานี่ไปเอาถึง
เลิกว่ะ
เสียดายไปเอาถึงไหม
สมหัวเนาะ
ไม่ซื้อ
แม่กัน
นี่มันอยู่ในป่านี่ไปเอาถึงจริงเหยียบงาอย่างนี้ ไปกินเหรอวะ
หอยเราหอย
เอ้ยน้ำ
หอยเอียมหอยคนป่ะวะ มันหอยคือบักตาลอยู่ หอยคือบักตาลแข็งก็เลย
ตาล
เน่าวะนี่ เน่า โอ้ยห่างเลย
ติดเลยเนาะ ไปถึงมัน
โอ้เธอขึ้น ถึงก้อนนั่นแหละ มาลงจ้อย
มันอยู่นี่นี่ไปถึง
เบิ่ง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 น้ำมาลงอ่ะเด้อ มันน้ำบ่มีป้าบ่ลงจนตัว
บ่ดิ่งเลย บ่ดิ่งลงหน่อย
จักหน่อยเขาก็มาขายใส่ก้อนอยู่นี่ เออมาขายใส่ก้อน
ช่วยกัน
เราเสียตั้งหลาย แล้วแม่จอบพระก็จอบป้าบ่เดี๋ยวป้าเลย
กำลังตีแหอยู่
อยู่ในป่า
ครับเขียนนี่นะเขียนเรียนมาก
คุณปันนินอยู่ในป่า
ถ่ายไปถ่าย
ถ่ายเดี๋ยวผมถ่ายให้มา
มาเอา
ถ่ายมา ถ่ายให้ เดี๋ยวผมถ่ายให้
ปานว่าไปถึงมัน
เลยจัดรอ
ใจก็ได้ตัวนี้
สั่งดีละเดี๋ยวกินก่อน
เออ
ลงมาตาม
พ่อใหญ่ไม่เอาไปนั้น
อย่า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 
อย่าอย่าพ่อใหญ่
ถ้าไปเหลียดไปไหน
ลงไปพ่อใหญ่
โอ้บ่ถึงเลยเนาะ บ่ถึงแต่ก็ได้อยู่ แหลมอยู่ ถือมันอยู่
แม่นบ่
นั่นบอก
ถือกว่าถือก
แหอยู่
ไงวะ แหที่ดินเนาะ
ถึงดิ
สองเลย
เก็บปลาจะเก็บอยู่บ่ได้ปลาอยู่บ่ได้
ถือสองเลย นั่นละเบิ่งสองกล่องก่อนนี่เอาให้มันซ้ำกัน เออ
คือจน งมบ่ได้
แหชุดหน่อยเลย
เนาะ
สอบ
เออไม่เราอยู่เตะแต่ไม่ตาย
มีบ่ล่ะป่ะ
ฮะ
มีบ่
ในน้ำมีปลาในนามีข้าว
บ่มีสิบ่ลงถ้ามีสิลงถ้าบ่มีสิบ่ลง
ข้าวอยู่ข้างหลัง
รอโชว์อยู่นั่นแหละ เดี๋ยวเอาตัวใหญ่ให้
มีบ่
น้ำมีปลาในนามีข้าว
มีโดดได้เลยนี่
หลังรถมีข้าวหอม ข้างบนมีข้าวหอม
ตอนใหญ่รอบนั้นมัน
รถใหญ่
ลูกอีสานกันจังทีละครับมาหาอยู่หากิน
บ่มีดอกเป็นรายว่าปานนี้
มารับเหมาก่อสร้างกับผู้รับเหมากันนี้กลับบ้าน
สั่งเขาไม่มี
เดี๋ยวจะลูกน้องก็มีเงินซื้อหยังกินกันแล้วมาหาบ้านแหนี่แหละครับ
ตามนั้น
ตามนั้นแหละ ที่มันหน่อย
ไม่ลงแล้วไม่ลงแล้วไม่ลงแล้วงั้น
คือมันแคบเลย ไอ้กรอนะ ว่าแต่จะได้หน่อยก็มันแคบ
เอาขืนเป็นอย่าง
ก็ว่ามันแคบ
เขาก็มาได้สองมือกลับแล้วนะ มาฮอดเขาก็
ไม่สองสามมือครับอีกแล้ว
โยนข้าวสารไปให้กันไปแล้ว
เอาแล้ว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 
แล้วดำแล้วดำแล้วดำแล้ว
ดับแล้ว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 
ฮะ
หอย
มาคอย
โอ้ ยบักหอย
สองไว้แล้วได้ ถึงป้ามาเดียวถือที่มัน300
เบิ่งครับ แหสุดท้ายแล้วจะพากันกลับเลยบาดนี้ ว่าผู้เดียวงมผู้เดียว
ไปนี่
จ่ายผู้เดียวเลย ยาต้องกันหลายๆอยู่นี่
ป้ากันแน่ผู้เฝ้ารถผม
เอารองเท้าข่อยมาใส่อีก
เฮ้ยใส่ มาไว้เองตัว
แมนข่อยไปเอง
ห้ามจับป่าพวกอย่างนี้เนาะ นี่ได้พักกระสีเนาะพักกระสีเต็มเลย โอ้เนาะพักกระสี เห็นไหมยอดพักกระสีกัน
เอายัง อึบ
ยังคืออูดดูดเลยเหรอแม่
เหียหนึ่งก็บ่แตกด้วย
เอาเสียมาล้างแห โอ้ยจัง ระวังซะทีแล้วมาล้างแห นี่ฟาร์มบ่ละฟาร์ม
มีอีกแล้วเหรอครับหน่อย
ถามมันยังก็หน่อยหน่อยแห้งสิ
ไม่ได้หรอก
หลายบ่ หลายบ่ประคำ
นี่
แล้วก็ไปหาบอกค้ามกินแล้วไป
เดี๋ยวไปเจียวไปไหน
จำอย่างอ่ะ เฮ้ยตาเลยเอาเลยเอาเลยลงคลิปดีหรอก ฟังยังนี่ครับ ฟังยัง
มะระขี้นก
ผักใส่
ภาษาอีสานก็ผักใส่ ภาษาไทยก็มะระ ก็เหมือนชะอมมันแหละ
ถ้าผักไม่ใส่อ่ะ
มันก็ไม่ขม
มันไม่มีใส่ ว่ามันไม่ขม
มันก็ไม่มีใส่
อันนี้ผักใส่นะถ้าใส่ถึงเป็นผักใส่ถ้าไม่ใส่ไม่ใช่ผักใส่
เฮ้ยทำไรน่ะ
พอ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 ไปไป แห่ขึ้นแล้ว
หามาลงมา
ไปหลังมาหาม รองเท้ามัน ลุงจันทร์ตัวโยกขนาดเราตั้งพุ่นเด้อ
เก็บไม่เบิร์ดได้เด้อ
มีพากันกลับแล้ว อาบน้ำว่าหันนี่ลงน้ำอีกแล้ว อะไรอ่ะ
เอาบนตังซื้อเราเท่าไหร่นะมึง
อะไรอ่ะ
4 4 16อุ้ยมันเกินนี่หว่า
เล็กเกิน มันกินได้ไหม
ได้
ใช่เปล่า
หวานด้วย
ใช่เปล่า
หวานด้วย หวาน
หวาน หวานหวาน ขาหวาน
ตาหวาน
ขาหวาน อ้าว
มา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  เดี๋ยวเราไปลุยคลองบ้านเราอีก
ไปลุยคลองเฮือนเจ้าของอีกครับบัดนี้
หากินทำไมไกลปลาเล็กปลาน้อยไปหากินปลาสลิดบางบ่อบ้านเราดีกว่า
เดี๋ยวปลาสลิดบางบ่ออะไรก็เป็นนี่ดีเลยเนาะ
บางบ่อก็ไม่ใช่ปลาสลิด ยาวสิ ใส่ต้องเอาไว้
อืมอืม
โอ้มะขามบ่
อืม
มะขามบ่
เดี๋ยว
ขอบคุณขอบคุณ
มะขามบ่
เดี๋ยวก็เก็บของไม่เสร็จวะ
ก็เอาของไปเองได้แล้ว
เฮ้ย
เงินผลงาน มีแต่ป้าก็ป้า
มันมี
ส่วนลายมีแต่ป้าก็เดินป้านินสองตัว
ยำที่ไหน ฟาด
โอ้ฝาดบ่ไม่ได้เก็บไป กินเลย